อ่ะโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะผมกับใน mod ที่มีชื่อว่า Crundee Craft นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ขึ้นมาอยู่ทำไมวันนี้ครับเนี่ยโอ้ my gosh เดี๋ยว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 กลับลงมาก่อนกลับลงมาก่อน <laughs> โอ้ไม่ได้เลยครับ แม่ไปอยู่ทำไมตรงนั้นนะผมดื้อมากครับผมโอเคนะครับเราทำการนะเรียกเขากลับมาก่อนนะฮะคุณแม่ครับมาก่อนนะครับมันบอกว่าอะไรโอ้มันบอกว่ามึงดูเหนื่อยนะไม่เหนื่อยดีครับเหนื่อยผมเหนื่อยเพราะคุณเนี่ยนะครับตามผมมา โอเค นะครับจะไปกระโดดฆ่าตัวตายตรงนั้นนะครับ เออนะครับแล้วก็ stop follow ก่อนนะครับผม stop follow move freely ไงโอเคนะครับผมแล้วผมจะขอฝาก นี่ไว้หน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนครับ inventory คุณอยู่ไหนนี่ครับผมขอฝากยูริเอาไว้ก่อนนะครับคือผมจะต้องออกศึกรบหนัก <laughs> ไม่ใช่นะครับผมวันนี้ผมจะไปต่าง dimension นะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้เครดิตของเจ้าของเนี่ยผมโอเคนะครับคือ mod นี้ครับผมถูกสร้างขึ้นมาโดยเอสซันนี่แล้วก็เครนเนอร์นะครับผมแล้วก็แน่นอนครับผมสามารถหาโหลดได้ตาม AT Launcher นะครับผมแล้วก็มีคนถามนะครับมีคนถามว่า อะไรวะ Technode Framecraft โหลดมาจากไหนเออโหลดมาจากAT Launcher เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ผมพูดว่า Technic Launcher เปล่าวะนะครับพูดผิดนะพูดผิดคือโหลดได้ตาม AT Launcher นะครับเดี๋ยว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 รอสักแป๊บหนึ่งเนี่ยโอเคนะครับผมวันนี้ผมจะไปต่าง dimension นะครับอย่างที่บอกกันไว้ตะกี้เนี่ยครับผมโอเคนะครับตะกี้โทษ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 โทรศัพท์โทรมานะครับผมเลยตัดข้ามคลิปไป <laughs> โอเคนะครับผมคราวนี้เราจะไปต่างมิตินะครับซึ่งมิตินี้ครับผมบอกได้เลยว่าค่อนข้าง hardcore นะครับแล้วก็มี quest dungeon ให้ผมทำเยอะแยะเลยนะผมอย่างแรกครับผมเราจะต้องมีเจ้าหมอนี่นะฮะบล็อกเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาบล็อกเหล็กไปแล้วของที่ผม อยู่ไหนว่า blue fire stone ไม่ใช่ blue stone นี่ blue fire stone เออถูกแล้วนะครับผมอย่างนี้นะฮะวิธีการ craft ก็ยากๆเลยครับผมอย่างนี้ครับผมแล้วเอาวางไว้อย่างนี้ครับผมอันนี้นี่ผมจำได้ว่าผมหาได้จากบอสแบบ The Watcher แบบถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่ครับผมเราจะได้Portal Frame มา12 Portal Frame นะครับซึ่ง คือผมจะบอกว่า dungeon นี้มีชื่อว่าDungeon of อะไรนะ Arcana นะครับผมวิธีการไปยังไงวะกูงงแป๊บนึงครับผมผมจำได้ว่าเราจะต้องวางเหมือน ยังไงอะ portal หรือเปล่าวะ วางคล้ายๆกับportal ของ ไปโลก Ender แบบ วางไงวะแป๊บนึงนะ3คูณ3อะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมจะวางตรงนี้ตรงนี้โอเค วางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเควางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้กูยังไม่ทันได้ ให้กูกระโดดลงไปเลยเยี่ยมไปเลย What life within Oh my gosh Oh my gosh นะครับโอ้ผม mark ทางกลับบ้านไว้ก่อนได้ไหมครับ homie เฮ้ยผมว่าผมน่าจะ mark ไม่ได้ว่ะนะครับเพราะว่าดูจากทางแล้วเนี่ย นี่แหละครับ dungeon lamp นะครับเป็นไฟนะครับ อันนี้ผมทิ้งไปก่อนเถอะทำอะไรไม่ได้ว่ะ ผมจะกดเข้าไปยังไงครับเนี่ย Arcana ไม่ Arcanium power นะครับ ไปยังไงลูก ไปยังไง break block ได้หรือไม่ break block เดี๋ยวอุ้ยทางนี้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 มันเปิดให้เราไปครับผมแอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเว้ยอุ้ยเป็นเขาวงกตเหรอลูก สนุกไหมสนุกมากเลยไอ้บ้าเอ้ยเนี่ยครับผมเขาวงกต oh my gosh ผมจะได้ไปยังไงวะเนี่ย dungeon dungeon มึงดูแปลกๆนะ เออ มันบีบมาคับให้ผมไปเส้นทางนี้เส้นทางเดียวอะครับ แล้วผมจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย โอ้โห จริง ๆ ทางมันก็ไม่ได้ซับซ้อนนะ แต่มึงเล่นให้กูเป็นอย่างนี้ What the อุ้ยโชโอ้ยบ้าเอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย Heat trap on โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย Heat trap อุ้ย What the โอ้ มันเป็นใบหยางอ่ะ ผมว่าชุดผมดีแล้วนะ ดูดิ ชุดนี้ชุดจากเอเดนเลยนะเว้ย โอ้ โอ้ เออ นะฮะ นี่มันแย่มากครับผม เราจะทำการตัดไปเลยนะครับ รอสักแป๊บ โอเค กลับมาแล้ว เหมือนอย่างที่ตะกี้ โอ้ no shit you you mother นี่เนี่ยครับโอ้ไอ้บ้าเอ้ย ดีนะที่ผมมีเลือดสำรอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนลูก อุ้ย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 ไฟร้อนไอ้ตัวบ้าเลยวะอุ้ย Laser back what the โอ้ย มันอะไรครับเนี่ย นี่มันตูดมากครับผม ผมว่าผมมีเลือดเยอะแล้วนะครับ ถ้าผมใช้ตัวนี้ฮิวด้วยนะครับผม มันตูดมากเลยครับ แสดงว่าผมจะต้องไปยังไงครับเนี่ย โอ้ย โอ้ กู double kill ครับเนี่ย double kill แล้ว โอเค ตัดอีกรอบ เนี่ยกลับมาแล้วตรงที่เดิม นี่กูเล่น slow มึงก่อน มึงยิงกูไม่โดนหรอกครับ ไม่กอดเนี่ยอะไรครับเนี่ย heat trap เหมือนกันเหรอ oh my god ไม่เอาเด็ดขาด เดี๋ยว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 มีกับดักเว้ยกับดัก นี่ตัวบ้าอะไรวะ โอ้โอ้ตะกี้มึงยังไม่เลือดขนาดนี้นะเว้ย โอเค ตายไปซะ โอเคครับผม อันนี้เราเก็บอะไรได้เนี่ย ว้าว collector ใช่ป่าวะ collector what the fuck is collector ครับผม มันเป็นอะไรครับ เดี๋ยวผมขอ โยนที่มันไม่ใช่ เอาเฮ้ย มันไม่ละลายเหรอวะ ละลายดิวะ เฮ้ยแป๊บนึง โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่มันห้ามโดนเลยนี่หว่า ชิบเป่งแล้ว ห้ามโดนเลยครับ โดนแล้วแม่งเป็นอย่างงี้อ่ะ oh my god อุ้ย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 อย่า แป๊บนึง กูยิงแป๊บ มึงเป็นเบสรูปแบบใหม่ล่าสุดหรือไงนี่เนี่ย ตายแล้วผมเราวิ่งไปเอาของก่อนดีไหม เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนอื่นเราจะต้องกระโดดไปยังไงครับเนี่ย เราต้องเป็นตัวที่มันบินได้เหรอ เป็น spider ดีกว่า ว้าไอ้บ้าเอ้ย อุ้ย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 ผมเป็นถ้ำอะไรครับเนี่ย นี่มันเป็นอะไรครับเนี่ย มันเป็น metal เหรอ metal นี่มันแปลว่าเหล็กนะครับ อันนี้ผมปีนข้ามมาข้างบนนี้เลยเหรอ โอ้ว้าวนี้ผมก็เลือกประตูไปได้ดิครับ ไม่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 เราไม่จะไม่โกง นะครับโอ้จริงๆผมเลือกประตูไปได้เลยนะครับ สุดยอดมากเดี๋ยวไอ้สีขาวๆนั่นมันเป็นไปอย่างนะ คือมันมีประตูให้เราไปได้หลายทางนะครับผม No <laughs> รู้สึกผมได้อะไรมาบ้างก็ไม่รู้เนี่ยครับ Nether What the freak โอเคผมขุดได้ไหมขุดไม่ได้นะฮะเรา ไปอีกทางดีกว่านะครับผมพยายามที่จะหาทางออกหลายๆทางนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเหมือนทางกลับบ้านเราเลยว่ะ หรือว่าตะกี้ผมไปทางกลับบ้านเดี๋ยวอันนี้ เรามาตรงนี้เฮ้ย มันคล้ายๆกันนะผมมันคือกันอะ แต่อันเนี้ยสิมันคืออะไรวะ Derek Brick Door นะครับเราต้องใช้ collector อัดหน้าเปล่าครับ Nope Oh my god แสดงว่าอันนี้มันน่าจะกั้นไม่ให้เราไปนะครับผมเราไปอีกทางหนึ่งก็ได้เว้ย So นี่อะไรครับเนี่ย อันนี้มันเป็น Ancient Stone นะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะกับดักเต็มๆแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย กูบินไปได้ไหม แป๊บนะแป๊บนะ เดี๋ยวเจอตรูแป๊บ นี่ บิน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 โอเคนะครับผมเราจะไม่โกงมากนะ เวท ตัวเล็ก โอ้ Oh my gosh ตัวอะไรวะ เนิบ นี่เนี่ยครับ โอ้ว้าวได้ collector มาอ้าอ้า อ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่มเลือดก่อนอ้ออ้อ อ้ออ้อโอเคมึงอ้อสมันเลยครับผม <laughs> นะโอ้ยออกไป get out get the freaking out oh my gosh เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมร้อนจัดวะ ร้อนจัดโอเค เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มัน trap reactor จึ๊บโอเคนะครับเราจะทิ้งไอ้ นี่ออกไปนะครับผม โอเค โอ้ no เดี๋ยวทำไมทุกที่ที่มันเหยียบมันเป็นอย่างนี้วะ เดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลย nope ออกไป get out โอ้ เดี๋ยวโอเค โอ้โอ้โห มึงกลายเป็นตัวใหม่ล่าสุดอุ้ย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 บิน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 กดใช้ก่อนเดี๋ยวเอาตัวไม่รอด โอเคนะครับ โอ้ ออกไปไปโอเค มันทำอะไรได้นักหนาวะเนี่ยโอเคเราเก็บมาก่อนนะครับเผื่อว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคเราตอนนี้เราทางนี้ตัน โอ้โหวิถีตันละ ชิบเป่งแล้วมึงก็มากันเยอะนะครับเนี่ย แล้วก็กับดักพวกเนี้ยผมเกลียดมากเลยโอ้ยตายไอ้บ้าเอ้ยตายเถอะตาย ตาย เจอ cleaver ของผมแรงแสดเป็นไงครับผม เป็นไงเป็นไงโอ้โดนอีกแล้ว นี่มันอันตรายมากเลยครับเนี่ย โอเคเราจะเก็บทีละน้อยทีละน้อยเอา ไอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรครับเนี่ย เอออันนี้มึงอย่าบอกกับดัก เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเพิ่มเลือดได้ด้วยเหรอไม่ใช่นี่หว่าหลอกผม เฮ้ยทางนี้เราไปไม่ได้เหรอ จริงๆเราก็ไปได้นะ เออ เนี่ยอันนี้ถ้าเราเหยียบแล้วมันจะได้อะไรครับเนี่ยทำไมมัน ทำให้ผมสับสนจังโอ้ come on guys come on โอ้ย demon demon อุ้ยเป็น demon เลยครับโอเค เราอ้อมมาทางนี้แล้วลูกอ๋อ ทางไปมีอยู่ทางเดียวนะครับกดเพิ่มเลือดก่อนเจ้าหมอนี่มันกินเหล็กผมได้เปลืองมากนะครับผมเอามาแค่นี้เองอะ ตายเถอะโอ้ย เอ้ย demon ไป โอ้ย demon Imagine Dragon oh my gosh โอเคเรามาดูตรงนี้ อู้นั่นตัวอะไรครับ Wall General General โอ้ โอ้ General oh my gosh โอเค ตายแล้วไอ้บ้าโอ้ยอันนี้มันคนแรกของเหรอครับ คนแรกของนี่ว่าเราห้ามตีเขาครับโอ้ยโอ้ ออกไป บ้าเอ้ยโอเค นะครับคนแรกของครับผม เนี่ย เราต้องมี Arcanium ก่อนนะครับ ผมจะไปหามาจากไหน แล้ว collector นี่มันจะอุ้ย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 มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับมันมาอีกแล้ว โอเคเราอยู่ข้างบนนี้ดีกว่าผมเผื่ออาจจะปลอดภัยมากกว่านี้นะแป๊บนึง collector ทำอะไรได้ครับผม ถ้า เอามา craft สี่อัน วืด นี่มันร้ายกาจมาก mod นี้ ปิดทางไว้หมดเลยอะ ชิบหายแล้วไปได้ทางเดียว โอเคนะมันช่างมันก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะ ค่อยไปศึกษา ต่างหากเอ้ยเดี๋ยว get out man โอ้โห พูดเราเครียด oh my god นี่ครับผมมัน มีของมากมาย demon นี่ครับ demon เหรอ demon อุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้วเราไปทางนี้ก่อนอู้อู้อันนี้อะไรครับเนี่ย Extractor เฮ้ยเดี๋ยวตัวใหม่ล่าสุด นี่ตัวอะไรครับเนี่ยอู้มาริกอ๋อยบเฮ้ยเดี๋ยวโทษมาริก ตัวนี้นี่รู้สึกเป็นตัวแรกของอีกตัวหนึ่งนะครับผม มีอะไรไว้ให้แลกเรามีอะไรไว้ให้เราแลกไหม shit ใจเย็นใจเย็นอุ้ยโอเค โอเค ตายสิบ้าเอ้ยตายซะตายซะโอเค โอ้ โอ้ นี่อะไรครับเนี่ย Wall General โอเคนี้ The Ancient Base is โอ้โหมันบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมาก อันนี้ทำอะไรได้ครับผม เราต้องแลกเพื่อเป็นเมล็ดเลยครับ แล้วผมจะไปหามาจากไหนครับเนี่ย ของของคุณนะครับ ของของคุณน่ะลีโอ นะเลโอนา what the เลโอนา โอ้ my god อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 ชิบเป่งละ เราต้องทำตัวเตี้ยเนี่ย โอ้ยเกลียดมากเลยโอ้ยเดี๋ยวมันกลายเป็น demon อีกแล้ว เช็ด โอเคนะฮะเราเปิดอันนี้ก่อนก็ได้นะครับผมเพื่อที่เราจะไม่เสียหายไปมากกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้นี่ผมอยากรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง ถ้าเราลองเอา collector ไปกดที่ขวา มันให้เราอะไรเอาเข้าไปใส่เนี่ย แย่เลยนะครับผม นี่มันแย่มาก แสดงว่าเราจะต้องหาของอะไรไปใส่สักอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการ เดี๋ยว soul stone soul stone เนี่ยเหรอหินวิญญาณคล้ายๆหินเหล็กไฟป่ะลูก ไม่น่าใช่เนี่ยเราไปทางนี้ดีกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้โหผมบอกเลยว่าวิธีการเดียวที่เราจะกลับบ้านได้ก็คือตายแล้วอย่างนี้นะฮะโอ้ shit เยอะ เยอะศาสตร์ ผมจะไม่ตีพวกนี้นะครับ ยิ่งตียิ่งออกมา โอเค เราบินไปดีกว่าครับผมคือที่ผมบอกว่าตะกี้ผมไม่โกงนี่มันไม่ไหวแล้วครับมันไม่ได้แล้วครับเจอ dungeon แบบนี้นี่ ไม่ไหวไม่ไหว โกงมันบ้าเลยอะ โอ้ shit power ต้องมี power ก่อนเนี่ยถึงจะเข้าไปได้ <laughs> ทางนี้เราไปทางนี้เอ้ยทางนี้กูเพิ่งมาเปล่าวะเฮ้ยไม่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 เรามาจากทางนี้เฮ้ยไม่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 สิหรือว่าเรามาจากทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นทางสองทางขึ้นมา โอเคเราน่าจะไปทางนี้ได้ครับผม โอเค นบ ไม่ใช่แบบต้องหาสักที่หนึ่งนะครับผมที่ที่มีอาคาเนียนไม่ที่มีอาคาเนียม เฮ้ยหรือว่าอาคาเนียน่าจะเนีย นะครับผม ตบแป๊บ ตบแป๊บโอเคอาคาเนียโอ้ย demon มาอีกแล้ว กูนี่เป็น imagine เลยเดี๋ยวนี่ตัวอะไรครับ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ my god โอเค เก็บมาครับผม Spawner living อ๋อมันเป็นที่ spawn ของมันนั่นเองครับผมไปดูชั้น2นะครับ อันนี้เป็นประตูเหรอ กูต้องจ่ายนี่ก่อนถึงจะเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้วะ นี่มันเป็นประตูเหรอครับ ประตูแต่เข้าไปไม่ได้มันคืออะไรเนี่ยนะครับโอ้ไม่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 ตัวนี้ตัว demon อีกแล้วผมตายได้บ้าเอ้ย ไปตรงไหนดีต่อครับไปไหนต่อดีครับ มาดูข้างล่างนี้ดีกว่า จริงๆมันก็ทางเดิมเปล่าวะนะฮะโอเคเนี่ยผมหลังจากที่ผมได้ตามหาเจ้าหมอนี่มานานแสนนานมากครับผมนั่นคือลอร์ดอาวาติคัสเนี่ยผมหาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมโอ้เหนื่อยมากตายไปกี่รอบไม่รู้นะผมโอเคนะครับเราจะสามารถแลกเจ้าหมอนี่ได้นะผมดูเหมือนว่าเราเคยเจอเขาแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้แลกเอาไว้หรือเปล่านะครับผมโอเคผมจะลองแลกมาสักอันหนึ่งครับผมแล้วผมก็จะทำการเอานี่ครับผมไปใส่ไว้ตรงนี้เนี่ยตรงไหนวะเฮ้ย ประตูมันเปลี่ยนเหรอลูกประตูมันเปลี่ยนเหรอเดี๋ยว ตรงนี้ป่ะตรงนี้ครับผมลองเอามาใส่ เวท นี่แหนบ นี่แหนบคุณมาเกิดอะไรตรงนี้ครับผม นะฮะโทษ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 นะฮะเอานี่ใส่เข้าไปว้าวโอ้เราก็จะ spawn เจ้าหมอนี่ออกมาครับผมแล้วทุกครั้งที่เราฆ่าเจ้าหมอนี่เนี่ยครับ แน่นอนว่าเราก็ไม่ได้อะไร What the มันต้องได้ดิวะ เฮ้ยมันต้องได้ดิวะ เป็นไปไม่ได้ครับผม คือ ถ้าเรา spawn ไอ้หมอนั่นออกมาแล้วถ้าเราฆ่ามันมันจะต้องได้ของดิ เอาสองอันนี้ผมจะต้องไปสะของต้องไปสะสมของเพิ่มอย่างนั้นเหรอ ไม่เอานะลูก นี่นะ ออกมา ตาย เย้ อ้าวอะไรวะ มันเป็นอะไรวะวูมันเป็นกุญแจนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะสามารถเข้าไปยังประตูต่อๆไปได้นะครับผมซึ่งประตูนี้นะครับผมเราจะต้องหานะครับ จะต้องหาถามว่าหานานไหมก็นานนะแต่ผม spawn เพิ่มอีกตัวหนึ่งดีกว่านะฮะ โอเค เยี่ยม spawn ปะไม่ drop กุญแจอะไรให้ผมเลยว่ะโอ้ย กว่าผมจะหาเจ้าหมอนี่ได้นี่ผมจะต้องไปอีกแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้ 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 my god นะครับนับว่าเป็น dungeon ที่ตูดมากนะครับผม ให้ตายเลย อยากตายชะมัดเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะผมเจ้าหมอนี่มันจะ random ไปเรื่อยๆนะครับผมจะเห็นได้ว่าจุดที่ผมตายนั้นมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่ทางนั้นเลยนะครับ อันนี้นี่ผมจะต้องไฟล์ stock seed ผมสามารถแลกของอะไรกับเขาได้เนี่ย คือคุณเป็นนินจาเต่าหรือไงครับลีโอนาร์โดเลยครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ แค่ขำๆโลกโอเคเรามาทางนี้ทางนี้เราไปแล้วเหรอ ทางนี้เรายังโอเค จริงๆโอ้นี่ อันนี้มันน่าจะเปิดกุญแจได้นะครับ ถ้าเราลองดูแล้วเนี่ยครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น brick door ไหม ว้า อะ เวททำไมผมเข้าไปไม่ได้อะ มันต้องเปิด2ประตูไงวะ เฮ้ย ไม่เอานะ ผมจะกลับมาเป็นคนเดิม ลองเป็นมัมมี่เข้าไปดูได้ไหมวะ <laughs> โอเคมันก็จะถึงเราแล้วครับโอเคเราจะลองเข้าไปอย่างนี้เยี่ยมก็เข้าไปได้นะอะ เฮ้ย เฮ้ย พี่มึงเปิดได้บานเดียว ตายห่าละ มึงเปิดได้บานเดียวครับผม เปิดได้บานเดียวแล้วผมจะต้องทำยังไงต่อวะเนี่ย แม่งกูต้อง กวนตีนมากครับผม มันให้เราเปิดมากกว่านี้นะครับ ตูเถอะ นี่นะครับโอ๊ยอ๋อ ไม่ได้เลยครับโอ๊ยนี่ตัวอะไรครับเนี่ย เอาไว้แลกของ ว่าแต่มันแลกอะไรได้นักหนาเนี่ย เดี๋ยวอันนี้คืออะไร demon เป็นแบบของ demon นะผมโอเคผมว่าผมจะไปหาค่าเอาตรงแถวนี้เอาแล้วกันนะครับผมถ้าผมจะไปฟาร์มของให้ได้เยอะๆนะครับพอไปฟาร์มของเสร็จแล้วครับผมจะรีบกลับมาตรงนี้เลยนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่ที่ตรงนี้นี่จะอุ๊บชิบหายแล้ว ต้องใช้เลยครับ เพราะว่าไอ้ไฟนรกนี่ตูดมากครับผม เล่นเอากูตายเลยนะฮะ ไปทางนึงเอ้ยเดี๋ยว ทำไมนายไม่ drop อะไรให้ผมเลยวะ นี่ไง drop ได้10 อันแล้ว ผมต้องเอาอีกประตูหนึ่ง wall ไม่เอาไม่เอา อันนี้เป็นทางประตูที่ผมเปิด ผมต้องจำทางนะครับไม่อย่างนั้นนี่ผมหลงแน่ ผมต้องเอา6 อันเพื่อแลก do not buy from อ๋อเหมือนกับว่ามันแข่งของครับผมคือ War General คือ War แม่ War General นะครับผมมันก็บอกว่าอย่าไปซื้อของจากกัปตันมาลิกนะมันแม่งให้แต่ของมาไม่มีคุณภาพอ่ะ นี่กูจะเชื่อใครดีครับเนี่ย ถามจริงกูจะเชื่อใครดีครับ ผมต้องไปหา ตัวมอนที่ไหนมาฆ่าครับโอ้นั่นจริงๆผมไม่ได้เก็บอะ เก็บมาปั๊บตัวกูก็เล็กนะทำไมกูไปไม่ได้ นี่เดี๋ยวตอนนั้นเรืองแสงอยู่ โอ้ย โอ้ยบ้าเฮ้ยบัดซบอย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว เพิ่มก่อน ไม่งั้นนี่ผมตายหาแน่ครับผมอย่างน้อยๆเราก็มีเลือดเทียมนะฮะ กูจะได้มาครบเซตอยู่แล้วไอ้บ้าเอ้ย เอามาหาเก็บของแถวนี้ ไม่ได้วะ ผมไม่อยากบินไปไหนนะครับผมกลัวว่ามันจะหลงมากเลยนะครับเพราะว่าผมใช้เวลา20 ปีนะครับกว่าจะตามหาที่นี่ได้ โอ้ คือเอาเป็นว่ากูเข็ดเลยแล้วกันนะครับผม แล้ววิธีการกลับโลกก็ง่ายๆครับกระโดดฆ่าตัวตายนะครับ ดีเว้ย หาของอยู่ตรงแถวนี้ ตรงนี้เรามาแล้วมันก็ไม่เคยมีอะไรอ่ะเราต้องไปอีกที่หนึ่งครับ ที่ตรงเนี้ย แล้วผมก็ต้องวนเวียนอยู่ตรงแถวนี้นี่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 กูจะฆ่าแมงนี่ครับผมนี่ครับผมเราได้มาแล้วนะอีกหนึ่งอัน เราต้องการให้มันครบ16แล้วเราจะไปฆ่าไอตัวเกตนั่นนะฮะโอเคนะครับนี่ครับผมเปิดประตูมาได้โอ้โหมันมีประตูต่างชนิดกันนะครับผมนี่ครับผมจะเป็น Ancient Brick Door นะครับผมซึ่งคุณจะต้องหากุญแจที่มันต่างๆกันนะครับผมซึ่งแน่นอนนะผมว่าผมโดนต้มไปกี่รอบต่อกี่รอบเราไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับตรงนี้ครับผม ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะฮะนี่ครับผมตรงนี้นะครับมันหลอกผมนะครับกดเปิดประตูไปกี่บานไม่รู้ครับผมปรากฏว่าไม่เจอบ้านเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 กูตายเดี๋ยวกูตายโอ้โหชิบหายเลยครับแป๊บนึงครับโอเคนะฮะโอ้โหเกือบตายแล้วครับแม่ตะกี้ไม่ได้เอาของมาวางไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าตะกี้จะกำลังจะเคลียร์ช่องอยู่ว่าผมใช้กุญแจนะครับ โอ้ยตายตายเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ โอ้เกือบตายหาแล้ว นี่ครับผม เราก็กินเนื้อก่อนนะครับ เพื่อความร่มใจนะครับผม ตอนนี้ นะฮะ คือตะกี้ที่ผมแค่พาไปดูเฉยๆอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา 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 เยี่ยมครับผม คือตรงแถวนี้ผมฟาร์มไอ้นี่ได้เยอะมากนะครับผม แล้วก็เอามาไล่เปิด เจ้าหมอนั่นนะฮะ ก็คือตอนนี้ผมก็ได้เปิด Ancient Door ไปตรงนี้นะครับผม แล้วก็เปิดไอ้ตรงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันอ่านว่าอะไรวะแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวผมไปดูอีกที่หนึ่งนะฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงขอเปลี่ยนหน่อยครับ อุ้ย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  นี่ครับผม มันเกิดมาบ่อยมากครับผม ทำให้ผมฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้รู้สึกจะ drop ประมาณอัน2อันเลยทีเดียวนะครับผม นับว่าค่อนข้างหน้าตาดีนะครับ แล้วก็นี่ครับผม สิ่งที่ผมโดนมันต้มนะฮะ เข้าไปปุ๊บ โอ้โห ดูนี่ครับผม เดี๋ยว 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 โอเค นะฮะ นี่ครับ เข้าไปปุ๊บเป็นไงครับ โดนหลอกนะครับ แต่ละอันนะฮะ ผมต้องไปฆ่ามาประมาณ ชั่วโมงกว่านะครับ โอ้โห นะครับ ผมทำการฆ่าแบบรวดเร็วมากนะครับ มันเป็นอะไรที่ตูดมากนะครับผม ไม่อยากจะพูด โอ้ ทำให้ผมเซ็งแล้วก็เริ่มหน่ายกับเกมนี้เลยทีเดียวนะครับผม โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมเราได้กุญแจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมานี่อีกแล้วครับ คือ ทุกครั้งที่เราฆ่าไอ้เจ้าหมอนั่นนะครับผมที่ผมเสกออกมานะครับผมที่เราสปาออกมาจากไอ้ตรงแท่นนั้นนะครับผมคือมันจะให้ กุญแจที่ต่างๆกันไปครับผม นี่ฮะ เดี๋ยว ผมเกลียดหมา แต่นับว่าเป็นตัวเพิ่มที่ดีเลย อันนี้เฮ้ยนี่เพิ่ม3เลยนะผมถือว่าเพิ่มเยอะมากนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องเป็นตัวธรรมดาก่อนนะผมถึงจะเข้าไปได้นะฮะ ถ้าผมเป็นตัวนี้ล่ะ โอเค เข้าไปได้อยู่ดีครับผม นี่ฮะ เราก็จะเจอนี่ครับผม Arcanium Ore นะครับผม ซึ่งเราสามารถขุดออกมาได้นะฮะ เอามาแปรรูปได้ไหม นะฮะ เอามาแปรรูปยังไงวะ เอามาแปรรูปไม่น่าได้ครับผม คือเราจะสามารถเอาเจ้าหมอเนี่ยผมไปวางไว้ตรงเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ นบ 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 อ่ะ อันนี้ก็ได้เว้ย กูจะได้บินได้ครับผม โอเค จู่ๆก็มีฝุ่นมีควันขึ้นตามตัวนะฮะ ดีไว้ยเดี๋ยวโอ้ย นี่ตรงนี้เนี่ยผมยังจำทางได้นะฮะ จำได้อย่างดิบดีด้วย รู้สึกเราต้องเอาไปวางไว้ตรงนี้เปล่าวะ นี่ อ้าว เวท ทำยังไงมันถึงจะแปรรูปได้วะ มันไม่ใช่เอามาแปรรูปได้เลยเหรอวะ เดี๋ยว เอากลับขึ้นมาก่อน รู้สึกต้องมีอะไรผิดพลาด แป๊บนึง หรือว่าเราต้องกดคลิกขวา ไม่ใช่อ่ะ มันต้องเป็นอีกอันหนึ่งอะครับ ต้องเป็นอีกอันหนึ่งครับผม ถึงคือคุณผู้ชมเห็นไหมครับที่ตอนแรกครับผมที่ผมเอาไปวางนะฮะไม่คือที่เรากดที่ขวาพอกดที่ขวาเสร็จปุ๊บนะฮะมันจะมีช่องให้เราใส่นั่นนะครับต้องไปหาตรงนั้นน่ะ โห ตายห่าละ เดี๋ยวตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งเหรอ ว้าว มีหลายที่ยังครับ แต่ก็เป็น กูก็เอามากูก็เอา ยัดต่อไม่ได้ ตายเถอะ เฮ้ยนี่ไงนี่เปล่าวะ แป๊บนึงนะ ไอ้นี่สามารถยัดได้ไหม ยัดได้ไหมยัดได้ไหมยัดได้ไหม นบ อุ้ยสลามเล่นอะไรครับเนี่ย โห บ้าเอ้ย กดขี้ขวาโอ้โห ติด จะร้องไห้หรือว่ามันเหมือนตะกี้เลยวะ อันนี้มันมีอะไรครับเนี่ยให้เรา กระโดดกระโดดกระโดดเข้าไปอย่างนั้นเหรอ โหผมต้องไม่หาอีกเหรอเนี่ย แย่ที่สุดครับผมเฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าตรงนี้อาจจะใช่ขอร้องใช่เหอะนี่ไงอันนี้เปล่าวะ เออใช่ครับผมมันเขียนว่า Arcanian Extractor โอ้ยเดี๋ยวกูกำลังจะ เป็นไทยอยู่แล้วพวกเองนี่ก็จริงๆเลยครับ โอ้โห อุ้ยอย่าเจ็บเจ็บเจ็บโอเค เราจะยังไม่เก็บนะผมขี้เกียจเก็บ นี่ป่ะ เฮ้ยหรือว่าเอานี่ เฮ้ยแล้วผมต้องเอาไปเอาอะไรไปวางต่อ เอาอะไรไปวางต่อครับ ผมต้องเอาอะไรไปวางต่อ ฮะ มันไปไม่ได้ มันไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ตัวอะไรเนี่ย ทำไมมันเกิดในนี้อ๋อ เข้าใจเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผม แต่ทำไม อ๋อลืมไปมันต้องมีไอตัวใบอ่าน ชิบหายเลยครับ โอ้โห ตายห่าละผมจะต้อง ไปหาอีกทีนะครับผม นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับโอเคนะครับคราวนี้จริงๆแล้วโอ้โห เหนื่อยมากนะครับ ให้ตายเลย พูดแล้วก็เครียดนะครับผมนี่ครับผมเอาไม้แรกแล้วนะฮะดู เดี๋ยวถ้ากูตายตอนนี้นี่กู จบชีวิตนะฮะโอ้โหดูมันดีครับ ดูมันดีครับ ผมต้องทำยังไงวะเนี่ยผมหาอะไรหาบล็อกอะไรมาปิดได้ไหม ไม่ไหวแล้ว โอเคนะครับคราวนี้มันก็เข้ามาไม่ได้ <laughs> โอเค นับว่าหน้าตาดีครับผมแต่ว่ามันจะสปาวในนี้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ทุกทีที่ผมเห็นมันออกมาจากตะกี้เลยนะ โอเคมันออกมาจากไอ้รูช่องที่เรา ไปตะกี้นะครับผมตูดมาก โอเค คราวนี้ผมก็จะได้ปั๊มไอ้ collector มันๆนะครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยเราปั๊มมาปั๊มได้นะเพราะว่า มันหาง่ายและที่สำคัญนะผม มันก็เก็บยาก <laughs> หาง่ายเก็บยาก นะฮะโอ้โหเพราะว่ากูเก็บแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไงครับ เราเอา ไอ้นี่เข้าไปเปล่าวะแล้วก็เอา เฮ้ยไม่ใช่สิเอาบล็อกเข้าไปก่อนบล็อกมันอยู่ในนี้โอเคนะครับ บล็อกมันอยู่ในนี้ เนี่ยครับผมอุตส่าห์เอาบล็อกฝากไว้ตั้งนาน นะฮะ งะ โอเคกูเลิกนะครับผมโอเคอันนี้ก็ขอจบคลิปลงไปก่อนนะผมใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับวันนี้ผมนะขอบคุณมากครับ